สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์คทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น วัดกูดีพระฤาษีทรงธรรมตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาจุฬามณีและร่วมเป็นเจ้าภาพงานปั้นใบระกาหางหงส์ ที่วัดกูดีพระฤาษีทรงธรรมหมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์พระใบดีกาอำนาจเขมธรรมโมเจ้าอาวาสวัดกูดีพระฤาษีทรงธรรมพร้อมด้วยคณะศรัทธาที่ร่วมกันทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาจุฬามณีและเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพงานปั้นใบระกาหางหงส์จำนวน300ใบใบละ 1,000 บาทซึ่งในวันนี้ทางวัดกูดีพระฤาษีทรงธรรมกำลังดำเนินการก่อสร้างศาลาการประเรียนเพื่อให้คณะศรัทธาญาติโยมได้มาบำเพ็ญกุศลมีความสะดวกสบายและใช้เป็นสถานที่อบรมธรรมะปฏิบัติธรรมสำหรับนักเรียนข้าราชการและประชาชนทั่วไป ทางวัดยังคงขาดปัจจัยในการก่อสร้างศาลาการประเรียนเป็นจำนวนมากและในวันนี้ได้มีพิธีบรรจุเหล็กไหลขาวธาตุกายสิทธิ์ลงที่บริเวณทรวงอกพระพุทธรูปสมเด็จองค์ประถมพุทธมารวิชัยหน้าตักกว้าง 39 นิ้วพร้อมเปิดให้คณะศรัทธาญาติโยมบูชาผ้าสามสีไปผูกไว้กับใบระกาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวอีกด้วย ด้านพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์เผยการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กาแฟเขาทะลุ นายชัยยันยอดคำพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์แจ้งว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กาแฟเขาทะลุทะเบียนเลขที่สเสือชช้าง 59100075 เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2559 ซึ่งกาแฟเขาทะลุมีลักษณะเด่นคือเป็นพันธุ์โรบัสต้าผลสุกสีแดงสารกาแฟสีน้ำตาลอ่อนเป็นกาแฟคั่วที่มีระดับการคั่วตั้งแต่การคั่วแบบอ่อนการคั่วแบบกลางและการคั่วแบบเข้ม เป็นกาแฟบดที่มีระดับการบดตั้งแต่การบดแบบหยาบการบดแบบปานกลางการบดแบบละเอียดและการบดแบบละเอียดมากเป็นกาแฟสำเร็จรูปที่ผ่านกระบวนการแปรรูปมีลักษณะเป็นเกล็ดรสชาติเข้มข้นและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวมีคาเฟอีนร้อยละ 0.5 ถึง 2.5 ของน้ำหนักทั้งนี้จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันซึ่งเป็นไปตามการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์พุทธศักราช 2546 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 32 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช 2534 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2545 มาที่ข่าวพลังงานครับปตท.ปรับแผนรับมือวิกฤตโลกลดละเลื่อนลงทุนเกือบ 8,000 ล้านนางสาวพัฒนรีกมลสุรเชษฐ์พลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่านายเทวิน วงศ์วานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าปตท.ได้ปรับแผนการลงทุนปีนี้ลง 7,523 ล้านบาทจากที่ตั้งเป้าไว้ก่อนหน้านี้ 50,839 ล้านบาทเหลือเพียง 43,307 ล้านบาทเนื่องจากราคาน้ำมันได้ปรับตัวลดลงจากแผนเดิมที่ตั้งไว้ 45 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแต่ปรากฏว่าล่าสุดปตท.ได้ประเมินว่าราคาน้ำมันตลาดโลกปีนี้จะเคลื่อนไหวเฉลี่ยที่ราคา 40 เหรียญเท่านั้นการลดการลงทุนนี้จะเป็นการลดละเลื่อนการลงทุนเดิมออกไปก่อนเช่นยกเลิกโครงการลงทุนธุรกิจแยกก๊าซธรรมชาติเป็นก๊าซหุงต้ม LPG วงเงินลงทุน 3,000 ล้านบาทเพราะราคาน้ำมันลดต่ำลงไม่คุ้มค่าลงทุนเลื่อนแผนการติดตั้งอุปกรณ์แรงดันก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยออกไป ขณะเดียวกันก็มีบางโครงการดำเนินการเสร็จก่อนกำหนดทำให้ประหยัดงบลงทุนได้อีก 450 ล้านบาท ทั้งนี้แผนการลงทุนของปตท.ในช่วง 5 เดือนสุดท้ายของปี จะเน้นการลดละเลื่อนโครงการที่ไม่คุ้มค่าลงทุนปตท.ตามสถานการณ์ของราคาพลังงานที่ลดลง อะไรที่ยังจำเป็นและยังไม่เหมาะสมกับเงื่อนไขเวลาก็ต้องเลื่อนออกไปในปีถัดๆไป แต่ภาพรวมการลงทุน 5 ปีจะยังอยู่ในวงเงิน 297,000 ล้านบาท คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีวิธีประหยัดพลังงานนำมาฝากกับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับ พยายามใช้แสงสว่างจากธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ จะได้ไม่เปลืองไฟฟ้าหรือทรัพยากรนะครับ ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าว โกเมศช่วยบุญ รายงาน สวัสดีครับ
พลังงานไทย เราเข้าใจ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับการสำรวจปิโตรเลียมกันนะครับ
การสำรวจเริ่มจากการหาพื้นที่ที่มีลักษณะทางธรณีวิทยาเข้าข่ายว่าอาจมีแหล่งปิโตรเลียมซ่อนอยู่ แล้วทำการขุดเจาะสำรวจบริเวณนั้นหลายครั้งเพื่อตรวจดูว่ามีปิโตรเลียมหรือไม่ ถ้ามีมีมากน้อยแค่ไหน การสำรวจนี้ต้องใช้เวลาและเงินทุนจำนวนมาก และสุดท้ายอาจไม่พบปิโตรเลียมในแหล่งนั้นมากพอ จนคุ้มค่าที่จะลงทุนขุดเจาะนำมาใช้งาน ดังเห็นได้จากผลการสำรวจปิโตรเลียมจากสัมปทาน 20 รอบที่ผ่านมา มีทั้งที่ประสบผลสำเร็จ และที่ต้องคืนสัมปทาน โดยไม่สามารถผลิตก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมันได้สักหยด เมื่อพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมได้สำเร็จ ประเทศไทยย่อมได้รับผลตอบแทนในฐานะเจ้าของทรัพยากร ระบบสัมปทานปิโตรเลียมที่ประเทศไทยเลือกใช้ เป็นระบบที่นิยมในประเทศพัฒนาแล้วหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกใช้กัน และให้ประโยชน์กับประเทศไทยได้สูงสุด สอดคล้องกับทรัพยากรปิโตรเลียมที่เรามีอยู่
พลังงานไทย เราเข้าใจเราช่วยกัน